สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้าท์มันส์คันปากครับ
เต๋าทีพูค่ะ
ช่วงไปกับพบนะคร
อ่ะช่วงัแรกช่วงนี้ยังอยู่กับโซโซโน่นะคุณผู้ชมขานะคะอ่ะโซโซโน่ลดเร็วลงไวต้องโซโซโน่เพราะว่าเจ้าของเขาน้องต่อนะคะเจ้าของผลิตภัณฑ์โซโซโน่เนี่ยคือน้องต่อ
บ
แล้วก็แม่เขาคือพี่ขวัญเนี่ยนะคะเขามีปัญหาเรื่องน้ำหนัก น้ำหนักเขาขึ้นแบบมโหมาใหญ่โตมโหฬารเลย ทีนี้เนี่ยเขาต้องลดโดยด่วน เขาก็เลยคิดกันมาว่าเอ้ยถ้าเกิดจะลดโดยด่วนมันก็ต้องใช้ของดีของที่มีคุณภาพนะฮะเขาก็เลยไปได้ตัวซินไบโอติกพรีไบโอติกและก็โปรไบโอติกมานะฮะ สามตัวนี้มันจะควบคุมในเรื่องของระบบลำไส้นะฮะระบบลำไส้ในร่างกายของเรานะฮะทั้งหมดเลยแล้วก็เมื่อควบคุมระบบลำไส้เสร็จปั๊บการขับทงขับถ่ายมันต้องดีขึ้นนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะน้องต่อเขาก็ออกกำลังกายช่วยนะฮะการลดน้ำหนักที่ดีเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ถ้าจะให้ลงแบบลงเร็วๆลงไวๆต้องออกกำลังกายช่วยระบบลำไส้มันก็ช่วยตัว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์คือต้องเอา burn เอาเหงื่อออกบางคนบอกฉันไม่ออกกำลังกายอันนั้นก็มันเป็นไปไม่ได้ค่ะโยโย่ค่ะยังไงก็โย่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะพี่ก็เคยคิดเหมือนหนูสุดท้ายฉันโย่นะคะโย่เลยนะครับโย่แบบน้องต่อเลยนะฮะน้องต่อจากหนึ่งร้อยยี่สิบโลเหลือหกสิบโลเขาทำตามสูตรของโซโซโน่เลยนะฮะวันนี้นะคะโปรนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะโปรหลักร้อยนะคะมาพร้อมโปรแต่ก่อนจะไปโปรบอกไว้ก่อนว่าโซโซโน่มันเหมาะกับใครบ้างคนพุงป่องคนถ่ายไม่ออกคนท้องยื่นนะฮะทานตัวนี้นะฮะมันจะแฟบไปเลยเพราะว่ามันดูแลระบบลำไส้มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
ครับโปรวันนี้ super sale เลยครับปกติหนึ่งกล่องราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับแต่วันนี้เราเหลือหนึ่งกล่องเพียงแค่หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยครับที่ ไลน์ แอทโซโซโนไทยแลนด์หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยนะครับรวมถึงเบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 นั่นเองครับ
ค่ะนะคะ
อ่ะมาในช่วงนี้นะครับเริ่มต้นกันที่คุณมดดำดีกว่าครับผู้รู้นะเขาบอกว่าแจ้งเลยปมจิ้นแหวนคู่ทิมพิธาและแอปทักษะอ่อนนั่นเองนะฮะ
มดดำยังเล่นเรื่องนี้ไม่เลิกเหรอ
อะไรนะ
มดดำยังเล่นเรื่องนี้ไม่เลิกเหรอ
ไม่ใช่คุณมดดำนะเขาก็พูดถึงกันเยอะนะ
ไม่เขาไม่ได้เป็นอะไรกัน
ไม่ใช่เขาหมายถึงว่าออกมาพูดคนก็พูดถึงแหวนคู่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรกันฟังข่าวก่อน
ก็ แหวนคู่มันก็คนมันก็ตีก็เป็นแฟนกัน
เออแต่เขาก็เลยออกมาชี้แจงไงเพราะคุณแอฟเขาไปพูดเองนะฮะ
เออ เออ
จากกระแสนะฮะกองเชียร์จนเกิดแฮชแท็กทีมแอฟขึ้นมาเนี่ยนะฮะโดยมีการแห่แชร์ภาพแหวนนิ้วนางข้างขวาของนางเอกดังอย่างแอฟทักษอรนะฮะแล้วก็นำไปเทียบกับทิมพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับโดยมีจังหวะหนึ่งที่มีชาวเน็ตตาดีเหลือบไปเห็นแหวนที่นิ้วนางข้างขวาของคุณทิมพิธาเนาะจนเกิดเป็นกระแสไปต่างๆนานาว่าเอ้ยไม่เคยเห็นนักการเมืองหนุ่มเนี่ยใส่แหวนมาก่อนเลยทำให้ต่อมาเนี่ยเกิดการตั้งคำถามนะครับว่าเอ้ยแหวนที่สวมอยู่นั้นเนี่ยเป็นแหวนคู่หรือเปล่าอันนี้เป็นการตั้งคำถามขึ้นมา เรื่องนี้นะล่าสุดแอฟทักษรออกมาเคลียร์เรื่องนี้ตอบชัดว่าไม่ใช่นะฮะ
นะ
เป็นแหวนของเจ้าตัวที่ใส่ปกติพร้อมปิดท้ายแค่บอกว่าแค่นี้เธอเกรงใจพี่ทิมเขานะครับเขาน่าจะมีเรื่องเครียดพอแล้วนะฮะงานนี้เองเนี่ยนะครับด้านของคุณมดดำก็ได้ออกมาพูดในรายการข่าวใส่ไข่ถึงเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าแอฟกับทิมเนี่ยว่าทั้งคู่รู้จักกันมานานมากเป็นเพื่อนสนิทกันตอนที่น้องปีใหม่แล้วก็น้องพี่พิมเกิดนะฮะเขาสนิทกับคุณสงกรานต์นะครับแล้วก็เมื่อก่อนทิมกับสงกรานต์เขาเป็นเพื่อนกันนะฮะและบ้านของแอฟกับต่ายก็ติดติดกันแบบมากเลยอยู่กันแบบอยู่ใกล้กันนั่นแหละก็เลยสนิทกันว่างั้นอืม
เออ ค่ะ ไม่จริงทีมแหวนอันนั้นเป็นแหวนของฉันที่ทิมพิธาใส่เนี่ย
อืม
เขาแอบมั่นฉันไว้แต่ฉันก็ไม่อยากจะเปิดตัวให้ใครรู้
อืม อืม
ฉันก็เลยต้องปกปิดอืมอิจฉาละสิ
อืม อืม
อิจฉาฉันละสิ
เออ
อีโอมาที่อิจฉาเอออิจฉามาก
เอออิจฉาอ่ะ อิจฉามากนะฮะ
เพราะว่าฉันจะได้เป็นสะใภ้นายก
เออเป็นสตรีหมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งนะคะอยู่ในทำเนียบขาว
เออ อุ๊ย
อืม
ประเทศไทยไม่มีทำเนียบขาว
เขากูจะเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งของนี่ไง
อเมริกาเหรอ
อเมริกานะคะ
ก็คือของอะไรนะ
โจไบเดน
โจไบเดน
หล่อนะหนุ่มๆหล่ออยู่เด้อเออเอาไหมโจไบเดนน่ะ
เออ หรือเป็นคนเก่าดีกว่าแม่อ่ะ
คนเก่ารวยนะคนเก่ารวยเนาะ
เออก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ว่าอะไร
มึงอาจจะบอกให้กูเอาคนแก่คนเก่าอ่ะคนเก่ารวยนะมึง
ก็ อ่ะก็เอาคนเก่าไปซิ
อย่างน้อยเขาก็เอากูไม่เหมือนมึง
เขาชื่ออะไรนะลืมแล้วนะเขาชื่ออะไร
โดนัลด์ทรัมป์แต่มึงก็จะได้กับเพื่อนโดนัลด์ทรัมป์นะ
เออโดนัลด์ทรัมป์ ใครอะ
โดนัลด์ดัก
ไม่ได้นะฮะ
มึงกินไหมโดนัลด์ดักอ่ะ
ไม่กินเออ
เออกินกินไปเถอะอย่าเรื่องเยอะเรื่องเยอะอีนี่ทำแต่จริตนะคะ
อ่ะคุณผู้ชมครับมาแชร์กันต่อดีกว่ากับคู่รักเสียงดีบอกห่างกันแต่ไปรักคนอื่นบุรีรัมย์หวานมากนะฮะเหมือนว่าเขาจะรู้แล้วแหละว่าคู่รักเสียงดีไม่ใช่แค่แกนกระเด่นคุณแล้วนะแต่ก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งนะฮะก็ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองอย่างต่อเนื่องนะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของคู่รักเสียงดีเลิกเงียบครับเมื่อเพจดังออกมาเปิดเผยปมใหม่บอกว่ายังมีอีกคู่ที่เลิกกันแถมฝ่ายหญิงยังคงควงหนุ่มใหม่ไปต่างประเทศแล้วนะฮะแล้วก็ใบ้คำเด็ดว่าชอบแข่งรถด้วยนะฮะล่าสุดครับเพจเจ๊มอยร้อยแปดออกมาทิ้งบอมลูกใหญ่ถึงสาเหตุการเลิกลาของคู่นี้บอกว่าเป็นเพราะการนอกใจครับโดยโพสต์บอกว่าการโดนนอกใจเจ็บปวดเสมอห่างกันสักพักเท่ากับเพื่อไปรักคนอื่นมากกว่าบุรีรัมย์หวานมากเลยนะแฮชแท็กคู่รักเสียงดีนั่นเองนะครับหลังข่าวบันเทิงช่องแปดบอกใบ้แบบนี้คู่รักเสียงดีตอนนี้เขาก็ยังเงียบๆกันอยู่ไม่ได้ออกสื่อมาพูดอะไรมากมายเพียงเคลื่อนไหวผ่านสตอรี่เป็นเพลงเศร้าๆแถมนะฮะแซ่บกว่านั้นคือฝ่ายหญิงมีคนใหม่แล้วเป็นนักแข่งรถนะฮะชี้เป้าว่าหนุ่มบอใบไม้ผู้ต้องหามือที่สามนะครับรูปร่างหน้าตาหล่อมากนะเขาว่าอย่างนี้เป็นหนุ่มหล่อย่านบุรีรัมย์หล่อระดับประเทศเลยอยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะเป็นแชมป์หลายสมัยสังกัดทีมดังด้วยนะครับ
เขาก็เอาเขาจ้างให้พวกมึงโปรโมทหรืออีอีอีมอย
เออ
เขาพูดอย่างนี้มึงก็เหมือนกับเขียนโปรโมทให้เขาเลยอ่ะ
เออโปรโมทใครอ่ะ
โปรโมทไอเด็กนักแข่งคนนี้แหละ
อืม
แหมรู้ดีขนาดนั้นก็เขียนชื่อไปเถอะ
อืม
แหมเขียนแปลกๆเนาะเขียนมันได้รับตังค์อ่ะอืม
อืม อ่ะแต่มันก็มีกระแสข่าวของคู่รักคู่นั้นด้วย
บอกไปเลยว่าใคร มาอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งก็พูดไปเลยว่าใครเออคนเขาก็ไม่เบื่อแล้วที่จะมานั่งจับอักษรย่อแล้วไปบุรีรัมย์ยิ่งบุรีรัมย์คนยิ่งไม่รู้จักอีกจบอืม
เออ อืม คืออะไรไม่รู้จักอะไร
จบ มือที่สามผู้ชายใช่ไหมบอกไม่ไม้ใครอ่ะมือที่สามอยู่ในวงการไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะบอกเลยค่ะไม่รู้เขียนชื่อไปค่ะ
อืม อืม อืมอ้าวเขียนชื่อได้ไงเดี๋ยวก็โดนฟ้องก็สิ
เออ ฟ้องไม่ได้ค่ะคนรักกันไม่มีความผิดทางกฎหมายค่ะ
ไม่จะบอกที่เขาเขียนไว้เป็นมือที่สามไง
มือที่สามก็มึงก็ใบ้มากกว่านี้มีอักษรย่อกี่พยางค์เออยังไงก็ฟ้องไม่ได้
อืม
มึงเขียนอย่างนี้ก็มันก็มันดูแปลกๆมันดูไม่ใช่ข่าวบันเทิง มึงเขียนอย่างนี้มึงดูมึงดูไม่ใช่ข่าวบันเทิงข่าวบันเทิงต้องเขียนกี่พยางค์นำหน้าด้วยตัวไหนอันนี้คือของจริงอันนี้เริ่มโยงไปอะไรออกบ้านนอกไปเรื่อยโอ้ยไปไกลแล้ว
อืม
ไปแล้วเหนื่อยเขียนไปเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วอืมถ้าไม่ได้ถ้าเราไม่ได้มีนอกมีในกับเขาเราเขียนไปเลยลูกนะคะเขียนอย่างนี้เหมือนมีนอกมีในกับคนเขียนน่ะอืม
อืม อืม อืม
เขียนอย่างนี้เหมือนมีนอกมีในกับคนเขียนน่ะเออมีนอกมีในกันน่ะเออเขียนเหมือนจะเชียร์เข้าใจไหมอ่ะเออจะเชียร์มือที่สามอ่ะ
อืมอืม อืม
เออเขียนไปเลย ใครเลิกกับใครอ่ะคุณผู้ชมอยากรู้ไหมอยากรู้พิมพ์เข้ามาใน YouTube เลยว่าอยากรู้พี่ก็อยากรู้เขียนไปเลยเขียนไปเลยไม่ต้องมาเขียนไอ้มือที่สามเป็นคนนั้นอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไร้สาระ
อืม อืม
ที่หนึ่งกับที่สองก่อนมือที่สามค่อยมาพูดจบ
อืม
เออ แค่นั้น จบ แค่นั้นแหละค่ะเขาอยากรู้กันแค่นั้นเขาไม่ได้อยากรู้มือที่สามว่าเป็นใครแล้วมือที่สาม ไม่มีใครเขาอยากรู้หรอกค่ะแล้วไปอยู่แถวนู้นนะคะบุรีรัมย์นะคะอีกนิดนึงก็จะไปนู่นบันเจียนเมียนเจยแล้วค่ะ มันไม่มีใครยิ่งอยากรู้ค่ะเอาที่หนึ่งกับที่สองใบ้มาเลยอักษรย่อกี่พยางค์เห็นมาหลายวันแล้วเห็นยังเล่นอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเล่นจนหลายคู่ออกมาบอกเป็นตัวเองตัวเองตัวเองแล้วก็เลิกกันไปแล้วแล้วตัวเองก็ยังเงียบอยู่
อืม
เขียนมาเลย เลิกก็คือเลิกฟ้องไม่ได้เออ
อืม
ใช่ มานั่งเขียนอย่างนี้เลี้ยงไข่อย่างนี้มันดูแปลกๆเขาเรียกว่าเขียนเลี้ยงไข่
อืม
อืมเขียนเลี้ยงไข่
อืม
นั่นแหละนะคะเหมือนมีนอกมีในมีซัมติงอะไรกันทำให้หลายคนสงสัยว่าเขียนเลี้ยงไข่หรือเปล่าไปถามนักข่าวนักข่าวยังไม่เล่นข่าวนี้กันเลยเขาบอกมาอะไรก็ไม่รู้ เริ่มไปแล้วเริ่มไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นไปมั่วไปหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวไปบุรีรัมย์เดี๋ยวมันจะไปวนในเนี่ยซีเกมอีกรอบนึง
อืม
<laughs> แล้วก็กลับมาใหม่เขียนไปเลยเขียนให้มันชัดๆถ้าเรารู้อ่ะมันต้องชัดเจนเลยอักษรย่อตัวแรกอะไรมีกี่พยางค์เล่นละครเรื่องเกี่ยวกับอะไรมาบ้างอันนี้คือคนรู้จริงไม่ใช่เขียนเดาทางไปอย่างนี้ มันไม่รู้นะคะมันเหมือนกับว่าช่วยเชียร์โปรโมทให้หน่อยสิช่วยเชียร์โอมช่วยเชียร์โปรโมทให้พี่หน่อยสิเนี่ยเชียร์น้องน้องคนนี้เขากำลังจะดังเนี่ยเขียนให้เขาเป็นมือที่สามคนนี้หน่อยได้ไหมเจ๊ช่วยเขียนหน่อยได้ไหมเออ
อืม
นะคะเขียนมาเลยเขาฟ้องไม่ได้หรอกถ้าเขียนอย่างนั้นก็ยังไงก็ฟ้องไม่ได้ยกฟ้องหมดเชื่อพี่ นะคะอืมยกเว้นแต่ว่าไปเขียนชื่อนามสกุลเขาชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม
นะคะเขียนอักษรย่อตัวแรกแล้วก็กี่พยางค์ฟ้องไม่ได้ค่ะ ฟ้องไม่ได้ยังไงก็ฟ้องไม่ได้ใครที่บอกฟ้องได้ฟ้องได้พอขึ้นศาลสุดท้ายไกล่เกลี่ยหมดอืมนะคะ
อืม อืม
เออยิ่งไม่เขียนชื่อนี่โอ้โหยิ่งง่ายยิ่งยิ่งฟ้องลำบากเลยไม่งั้นนักการเมืองก็โดนจับกันสนั่นสิ
อืม
นักการเมืองกอนักการเมืองขอนักการเมืองทอเต็มไปหมดเขายังฟ้องเขายังไม่กล้าฟ้องกันเลยเพราะว่าเวลาไปฟ้องเนี่ย
อืม อืม
สมมุติว่าศาลไม่รับฟ้องขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นคดีฟ้องเท็จ
อืม
แล้วก็ฟ้องกลับเขาแล้วให้เขาติดคุก
อืม
ฟ้องหมิ่นประมาทมันไม่ติดคุกเออมันไกล่เกลี่ยแต่ถ้าฟ้องเท็จน่ะมันโดนโดนโทษเป็นคดีอาญาแผ่นดิน
อืม
นะคะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนแล้วก็เสียหายก็เหมือนเขาฟ้องกลั่นแกล้งเราอะ ใครมาฟ้องเราแล้วศาลยกฟ้องปั๊บเราฟ้องกลับข้อหาฟ้องเท็จปั๊บเขาติดคุกนะคะแต่ศาลท่านก็มีเหตุและผลท่านก็จะดูว่า
อืม
มันมันยังไงเพราะศาลท่านบางท่านบางทีท่านก็ดูเหตุและผลแล้วก็ท่านก็จะมองว่า ส่วนใหญ่ศาลท่านจะเมตตานะคะท่านก็จะให้ไกล่เกลี่ยกันซะส่วนใหญ่อะนะคะเออนะคะนั่นแหละค่ะเขียนไปเลยค่ะจะเขียนอย่างนี้เขียนอย่างนี้มันกำกวมเขียนอย่างนี้มันเหมือนเหมือนเป็นเขียนโยนหินถามทางเขียนอย่างนี้มันทำให้หลายคนสงสัยเขียนอย่างนี้เหมือนจะไปโปรโมทนักแข่งรถคนนั้นนะคะเขียนชื่อเลยค่ะนะคะจะได้จบๆค่ะเกียดฟังแล้วค่ะเพราะคู่อื่นเขาก็เปิดกันแล้วว่าเขาเลิกกันหลายคู่แล้วค่ะฝากไว้ด้วยของโซโซโน่นะคะอารมณ์เสียค่ะรถสดรถดิฉันเสียค่ะ
อืม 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 ครับ ครับ อืม
โดนไปหลายหมื่นเลยค่ะนะคะเหนื่อยมากนะคะโซโซโน่คุณผู้ชมขานะคะ
อืม
มีซินไบโอติกพรีไบโอติกและก็โปรไบโอติกนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ามันจะไปดูแลในระบบของลำไส้นะฮะแล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของเวลาเราทานอะไรเยอะจนเกินไปมันก็จะขับออกมาแต่เราก็ต้องช่วยเขาด้วยการออกกำลังกายด้วยน้องต่อเนี่ยไปตะเวนออกรายการเยอะแยะมากมายนะคะอ่าแล้วก็ไปบอกว่าเนี่ยตัวเองกินโซโซโน่แล้วทำไมจากร้อยกว่าโลเนี่ยเหลือหกสิบโลเพราะเขาออกกำลังกายด้วยปัญหาพุงป่องปัญหาขับถ่ายไม่ดีปัญหาท้องยื่นเนี่ยน้องต่อเขาบอกเขาไม่มีเลยเพราะมันไอตัวสามตัวนี้มันช่วยได้เยอะเลยนะฮะวันนี้นะฮะใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะฮะวันนี้ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะฮะโซโซโน่บอกว่าลดพิเศษสำหรับแฟนรายการของเราค่ะ
ครับวันนี้เลยนะครับเป็นโปร super sale เลยนะครับปกติ หนึ่ง กล่องราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่วันนี้ลดเหลือเพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองต่อ หนึ่ง กล่องนะครับสนใจนะฮะติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดด้านล่างได้เลยโซโซโนไทยแลนด์ครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับรวมไปถึงโทรเบอร์นี้ได้เลยนะจ๊ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 นั่นเองครับ
พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ